สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ วิธีการติดตั้ง Hound นะครับ Hound ใน Termux Hound นะครับ เป็นเครื่องมือ ที่สามารถจับพิกัด GPS ที่แน่นอน ของอุปกรณ์เป้าหมายนะครับ ตัว Hound เนี่ยจะสามารถทำให้เราได้เห็นรายละเอียดของ Longitude Latitude รุ่นอุปกรณ์ ระบบปฏิบัติการ จำนวนคอ CPU ความละเอียดหน้าจอ ตัวแทนผู้ใช้ ที่อยู่ IP สาธารณะ ชื่อเบราว์เซอร์ ข้อมูล ISP นะครับ คำสั่งหลักๆก็มีอยู่แค่ 3 นะครับคำสั่งที่ใช้จริงๆ มีอยู่แค่ 3 นะครับ เดี๋ยว ผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เรา คัดลอกคำสั่งนี้ก่อนคำสั่งที่ 1 นะครับ คัดลอก เสร็จปุ๊บ เราก็มาวางนะครับ ที่ Termux นะครับ apt get นะครับคำสั่งที่ 1 แล้วเราก็แตะ enter นะครับ คำสั่งที่ 2 นะครับ ก็เป็นโคนนะครับ คำสั่งที่2นะนี่เป็นคำสั่งที่ 2 เดี๋ยวคัดลอกไว้ก่อน ผมจะวางรายละเอียด คำสั่งและคำอธิบายไว้ที่ คำอธิบายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ผมจะวางไว้ที่คำอธิบายนะครับ มาที่ Termux นะครับ วางคำสั่งที่ 2 วางเสร็จนะครับ ก็แตะ enter อ่ะเรียบร้อยแล้ว Hound ก็ติดตั้ง เรียบร้อยนะครับ มันจะมีคำว่า yes หรือ no นะครับ Do you want to use Cloudflare Tunnel นะครับ Otherwise it will be run on local host นะครับ 8080 คือเราจะใช้ตัวนี้ local host 8080 นะครับ เราพิมพ์คำว่า no นะครับ no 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 ตัว n นะครับ แตะ enter ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ copy คำว่า local host นะครับ จริงๆ ตัวนี้ก็คือคำสั่งที่ 3 นั่นเองนะครับ local host Copy นะครับ localhost จริงๆก็คือคำสั่งนี้นะครับ localhost 8080 อ่ะ ผม copy อีกครั้งหนึ่ง คัดลอกนะครับ พอคัดลอกเรียบร้อย localhost 8080 นะครับ เราก็เข้าไปที่ โคมนะครับ เดี๋ยวไปโคมก่อน เราก็วางนะครับ localhost 8080 นะครับ วางเรียบร้อยนะครับ คือตอนนี้ก็ เป็นการ ค้นหา GPS นะครับของเครื่องเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู Termux นะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว พอเข้าไปใน Termux นะครับเรียบร้อย ก็จะมีรายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับ ว่าIP ของเราเป็นไงนะครับ มือถือเราเนี่ยมี information อย่างไรนะครับ อยู่ที่ไหน GPS นะครับ longitude คือตอนนี้อยู่ที่นี่ สมมติผมเอามือถือเราลืมมือถือหรืออะไรเนี่ย เราก็จะรู้ว่ามือถือเราอยู่ที่ไหนนะครับ Network นะครับ เอเชียไทยแลนด์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งก็มีประโยชน์ในการที่จะรวบรวมข้อมูลนะครับ ของ ที่อยู่เราตอนนี้นะครับ ตอนนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ ลองไปเล่นดู ผมจะวางรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่คำอธิบายนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ